ครับผม ไดโนเสาร์ของเรามีสามร้อยสี่สิบสายพันธุ์นะครับ เราปั้นไปแล้วหนึ่งพันกว่าตัว ยังคงปั้นต่อไปเรื่อยๆเลยนะครับ ทุกตัวนะครับเราปั้นเท่าขนาดจริงครับผมเรามีผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางนะครับ ได้ทำการศึกษาข้อมูลอย่างละเอียดเลยก่อนที่จะทำการปั้นขึ้นมานั่นเองนะครับ ทางด้านขวามือก็หินแกะสลักเลขแปดของเรานะครับ นั่นคือตัวเลขมงคลความเชื่อของคนจีนนั่นเองหรือ infinity ครับผม เราจะมีต้นมะรุมมาดากัสการ์ด้านบนด้วย อ่าทางด้านหน้าขวามือก็คือสวนตะบองเพชรสองของเรานั่นเองนะครับ ใช่ครับ และตรงจุดจุดนี้นะครับก็คือจุดจอดรถที่สองจุดสุดท้ายของเรา เราจะให้คุณลูกค้าได้ลงตรงนี้นะครับ แต่ก่อนจะให้คุณลูกค้าได้ลงผมจะพาไปดูจุดขึ้นรถขากลับนะครับ อ่า เดี๋ยวผมพาไปดูครับผม อ่า เดี๋ยวเราจะเวียนมาส่งคุณลูกค้าตรงนี้นะครับ ดูขึ้นรถขากลับก่อน อ่าทางด้านขวามือด้านบนก็คือประติมากรรมวาดภาพด้วยหินนะครับ ด้านบนสวยงามเลยทีเดียวนะครับผม อ่ารถจะเบี่ยงซ้ายนะครับ คุณลูกค้าจับให้ดีๆนะครับ ดูแลบุตรหลานของท่านด้วย อย่าตกไปในบ่อปลาช่อนยักษ์จะเป็นอาหารปลาช่อนยักษ์นะครับผม บริเวณนี้นะครับก็คือสวนป่าหินของเรานะครับ เราใช้หินทรายหินแม่น้ำ จากอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ เราใช้รถเทรลเลอร์ขนมาได้เที่ยวละก้อนเท่ากันครับผม หนักมากนะครับ เป็นหินจริงๆนะครับผม เราใช้ระยะเวลาจัดสวนนี้นะครับสามเดือนครับผม อ่าส่วนทางด้านขวามือนะครับหมาป่ายุคไดโนเสาร์ของเรานะก็จะมีต้นแผ่บารมีนะครับ หรือหูกระจงนั่นเอง มา ทีนี้คุณลูกค้ามาดูจุดขึ้นรถขากลับของเรานะครับ ลูกค้ามองตรงขึ้นไปซ้ายมือนะครับ อ่ารถจะจอดรอคุณลูกค้าตรงนั้นนะครับผม ตรงนั้นก็จะมีร้านกาแฟไดโนเสาร์มีไดโนเสาร์คอยาวที่สุดในโลกด้วยนะครับ มีสวนฝรั่งเศสหนึ่งสองศาลาสีเมืองสีเมืองครับผม ซ้ายมือเดินตรงขึ้นไปครับผม เดี๋ยวเราจะไปส่งคุณลูกค้าที่สวนตะบองเพชรนะครับ เดินไม่ไกลครับ อ่า นิดเดียวก็ถึงจุดขึ้นรถขากลับของเราแล้ว จะเดินบนสกายวอล์กก็ได้นะครับ ถ้าฝนตก อ่า ทางขึ้นอยู่ในร้านกาแฟชั้นสองนั่นเอง ในส่วนของสวนตะบองเพชรนะครับ ก็มีตะบองเพชรมากมายหลากหลายสายพันธุ์เลย ยังมีไดโนเสาร์มากกว่า ห้าสิบ สายพันธุ์ด้วย เดินชมสวนถ่ายรูปกันได้นะครับ แต่อย่าไปนั่งถ่ายรูปบนตะบองเพชรครับผม เขาห้ามนะครับ เน้นย้ำเรื่องตั๋วคุณลูกค้าอีกทีนะครับ เก็บเอาไว้ให้ดีครับผม อย่าให้หายนะครับ จะมีเจ้าหน้าที่คอยเก็บตั๋ว ตรงจุดขึ้นรถขากลับนั่นเองครับผม อ่า เดี๋ยวเราจะไปส่งหน้าสวนตะบองเพชร เดี๋ยวเราวนก่อนครับให้อ่า ก่อนลงจากรถนะครับ คุณลูกค้าตรวจสัมภาระของตัวเองให้เรียบร้อยนะครับผม ไม่ลืมสิ่งของไว้ในรถนะครับ อ่า ถ้าเป็นกระดาษสีเขียวๆแดงๆก็คืนไว้ เดี๋ยวผมเก็บทิ้งเองครับผม อ่า ถึงจุดจอดรถที่สองสุดท้ายของเราแล้วครับผม แล้วคุณลูกค้าเดินชมสวนถ่ายรูปตามอัธยาศัยเลย ไม่จำกัดเวลานะครับ ได้เลยครับ ขอบคุณมากครับผม นี่ครับขวามือเลาะๆไปเลย